พวกนี่มันจ่ายนักร้องพ่อบ่
บ่พอครับ
<laughs> ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายหมื่นหก
ค่าใช้จ่ายหมื่นหก
ครับ
เก็บผ่านประตูได้สี่พัน
ครับ
นี่แหละครับคือที่มาของการว่ามือเปิดก็มือปิด มือเดียว <laughs>
เออ
ผลที่ได้ตื่นยามมื้อเช้าบ่วุ่นวายบ่
วุ่นวายครับเหลือแต่บักย่ากับบักสินบ่
หนีเบิดบ่
นี่มัดซุ่มนั่น
เอาเอาข้าเจ้าขึ้นได้ค่ารถกลับบ้าน
ห่วยบ่มีก็ไปแล้วคนเราอยู่ <laughs> ดีกว่าอยู่อดตาย
โอ้ยตาลีตนนะครับเออ
อืม เหลือแต่บักย่ากับบักสินเก็บเวทีหันสามมื้อ
เก็บไว้ที่รู้ ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเอารถเก๋งเอารถเก๋งแดงเอารถเก๋งแดงไปขึ้นป้ายบ่เอาไป
ครับอืม
เอาป้ายใส่ราคามันบ่
ไพ่ในหลังคารถเก๋ง
มามาหลังคายุบ
หลังคายบท้องอ่างกะขาด รถเก๋งกะพัง
รถเก๋ง ครับขาดทุนเนาะ
ขาดทุนครับ
จากนั้นก็หันเหวิถีชีวิตมา มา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 เป็น
อืม
แผนกโฆษณา
ครับ
ครับอยู่กับอำนาจ
อำนาจศรีสวัสดิ์
นะครับ
อืม
ได้ข่าวว่าช่วงนั้นอ้วนสันผู้พ่านนี่ สูบซ่าหนักขนาดเด้ครับว่า
ครับ
แม่นบ่
ครับ
สูบสูบสูบซ่าสมัยแต่เก่านี่เป็นจังได
ว่ามันได้หนีตำรวจเด้
นี่ตำรวจบ่
อืม
กับซุมื้อนี่เป็นจังไดกับซุมื้อนี่
ไว้ซุมือนี่ดี
<laughs> สูบแบบเปิดเผยบ่
เปิดเผย ขอบคุณบิ๊กตู่ครับ เอ่อคุณหมอ
อนุทินหมออนุทิน
หมออนุทินเออโอ้ขอบคุณหลายๆ ที่ปล่อยพวกบำบัดซ่านี่ได้ยื้อย่นข้องพัน
เอาได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าขันมีรัฐบาลชุดใหม่มาเนี่ยเขาสิเขาสิเขาสิ เขาสิล้มเลิกเลยกฎหมายขอนี่
ห่วยบอกมันจะเข้ามา อืมใหญ่มันมาเป็นขนาดนั้น
เอา นะครับอ้วนสันผู้พันสมัยเก่านี่ สมัยเดลบเดลีกเดลี่สูบนี่สูบนัก
ครับ
แต่สมัยสูบมือนี่พ่อเขาให้สูบแบบเปิดเผยเลยกับเบาลง
เบาลงครับเปิดใส่เป็นบำบัดโรคเบาหวาน
กับเบาลง เซ่ครับผม
โรคไตเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่อยู่จังไหนเดี๋ยวนี้หาทำมาหากินอยู่จังไหน
อยู่ครับศรีสวัสดิ์ฟาร์ม
อ๋ออยู่กับศรีสวัสดิ์ฟาร์มครับผมขายหมู
ขายหมูสมัยก่อนกับวิมานพรเป็นอะไร
ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นศรีสวัสดิ์ฟาร์มแล้วครับ
ครับผม
อืม
มาเป็นอยู่นี่อยู่อยู่มาจากปีแล้วอยู่กับศรีสวัสดิ์
ว่ายวันอยู่แต่เริ่มแรกคุณแล้วครับ
โอ้
<laughs>
อยู่ อยู่ตั้งแต่อยู่ตั้งแต่เฒ่าแก่
อืม
ตุนหน้าต่างเหยียบน้ำหนีนี่พุ่น
เอ อ เออแกก็คุ้มผ้าเต็นท์หลังบ้านอยู่ด้วยล่ะ
มือนึงมือนึงเฒ่าแก่บ่อยู่
อืม
คนคนเขาเฒ่าแก่เป็นเป็นหนี้เป็นหนี้หลาย
เป็นหนี้หลายเนาะ
อ้วนสันผู้พานเฝ้าบ้านครับ
ก็เลยนอน
อ้วนสันผู้พานเฝ้าบ้านนอนทุกปีคุยตัวเดินคนเขาเจ้าสิมาบอกให้ไป
เอาหมูมาขา
เอาหมูมาฆ่าแต่อ้วนอ้วนนุ่งนิ่งขึ้นมามันเขาเจ้ามาถามนี่เลยบอกบอกบอกเขาเจ้าไปยังไง
บอกว่าเมื่อเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่เฒ่าแก่บ่อยู่
เออเฒ่าแก่บ่อยู่เลย
เออมื้อหลังจังมาใหม่
เออบ้านนี้เฮ็ดได้จังได๋กลับคำเลย
เขาเลยว่าบ่สิบอกเราเอาหมูมาฆ่า <laughs> โอ้ตกเตียงตกอู เฝ้า อืม
เฝ้าหลายบ่
เฝ้ายามบ่ได้หมูมาฆ่า
อ่า
อืม
อ้วนสันภูพานอยู่นี่ที่จริงละศรีสวัสดิ์ฟาร์มนี่รวบรวมศิลปินเก่าๆหลายคน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ดีใจครับคันเห็นผู้ใดตกการตกงานมานะครับจัง มองนี่เป็นมองที่ดูแลเลี้ยงดูศิลปิน ขันย่ามวงพักนี่ครับบ่ว่าสิเป็นวงใดครับในภาคอีสานนี่วงดนตรีลูกทุ่งในภาคอีสานขันวงพักปุ๊บขึ้นมาสมัยก่อนมีวงดนตรีเดินสายเด้เนาะ
แม่นครับแม่น
อยู่บ้านของศรีสวัสดิ์นี่
อยู่บ้านรักษาหมอ
บ้านวังสามหมอนี่สีเต็มไปด้วย ศิลปินครับ
นักแสดง
นักแสดงจน จนเขาแจ้งความว่าเป็นสองซ่องสุมโจร
ครับ
เออเพราะว่าซุมนี่มันบ่มีการมีงานมันบ่อยู่นำกันได้จังได๋คันฮ้อนยามฝนมาเนี่ยมันเต็มเลยอยู่บ้าน
ครับ
<laughs> ที่จริงแล้วบ่แม่นซ่องสุมโจรครับเพราะว่าบ้านบ้านผมนี่เป็นบ้านที่ อ่าดูแล นะครับศิลปินที่ยามเวลาเขาเจ้าพักวงเขาเจ้าก็เห็นว่ามันมีความอบอุ่น นะครับเขาเจ้าก็ มาอยู่นำเนาะ
แม่นแม่นอยู่วังสามหมอบ้านวังสามหมอ
เออ เพราะว่าคันเว้าคันเว้าพื้นศิลปินอีสานนี่เขาจะต้องคิดถึงอาจารย์บ่วิมานพรคิดถึงผมด้วยนะครับขนาดพรศักดิ์ส่องแสงเสียชีวิตนี่ ผมบ่รู้จักผมรู้จักผมบ่รู้จักเด้แต่ว่าโทรศัพท์เขามาหาผม
น่ะ
ในคืนที่พรศักดิ์เสียชีวิตแบบเป็นร้อยๆพันๆสาย
อืม
นะครับมาถามข่าวถามข่าวว่าจริงบ่อีหลีบ่เพราะเขาเจ้าเห็นว่าผมนี่อยู่คู่กับพรศักดิ์มา ตลอดที่พรศักดิ์ส่องแสง มีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับไปทางใดมาทางใดก็มานำกัน เห็นพรศักดิ์กะอยู่พรศักดิ์ก็ต้องเห็นผมเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยมีความชินตาว่า คันมีวิมานพรก็ต้องมีพรศักดิ์เพราะฉะนั้นมือพรศักดิ์เสียชีวิต เขาเจ้าจึงมุ่งมาหาถามข่าวถามข่าวจากผม
อืม
นะครับแต่ว่ามื้อนี้อ้วนสันผู้พานบ่ได้ไป
นอนนอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลครับนอนโรงพยาบาล ครับอ้าวมื้อนี้คุยกันกับอ้วนสันผู้พานครับอดีตตลกวงพรศักดิ์ส่องแสงเดี๋ยวนี้มีชีวิตใหม่คือการเป็นพ่อค้าขายหมู
ครับ
อยู่กับศรีสวัสดิ์ฟาร์ม นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ฟอกไตทุกอาทิตย์ละสามเทื่อ
ครับ
ฟอกไตอาทิตย์ละสามเทื่อ
แม่น
นะครับเทื่อแรกนี่ช่วงช่วงก่อนปีใหม่ช่วงช่วงจากเดือนมกรามาหาเดือนพฤษภาเนี่ยเสียเงินครั้งละเท่าไหร่
ข้างละพันสี่พันห้า
พันสี่พันห้ากับค่ากับค่าอยู่ค่ากินค่าลูกค้าตกเข้าไปครั้งละสามพัน
ครับ
เดือนหนึ่งฟอกจักเทื่อ
ฟอก
อาทิตย์ละสามเทื่อเดือนหนึ่งฟอกสิบสองครั้ง
ครับ
จะต้องมีเงินถึงสามหมื่นหกพันบาทไปฟอกไตอ้วนสันผู้พาดเดี๋ยวนี้ครับแต่ก็ต้องโชคดี
ครับ โชคดี
ต้องขอบคุณรัฐบาล
รัฐบาลอีกแล้ว
อีกแล้วครับที่ ให้ ฟอกไตฟรี
ครับ
ทั่วประเทศอ้วนสันผู้พานก็จังมีชีวิตอยู่ อยู่แบบ
อืม
เดี๋ยวนี้ร่างกายเกือบปกติแล้ว
ก็ถือว่าสมบูรณ์ขึ้นแน่
สมบูรณ์ครับเดี๋ยวนี้ฟอกไต อาทิตย์ละสามครั้ง
ครับ
เดือนหนึ่งสิบสองครั้ง แทนที่สิเสียเงิน สามหมื่นหกพัน บาทแต่เดี๋ยวนี้ ฟรี
พี่ครับเสียแต่ค่ารถไป
เสียแต่ค่ารถไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็รัฐบาลก็ได้ย้ายมาแล้ว
ง่ายมาอำเภอบ้านม่วง
ย้ายมาย้ายมาเพื่อบรรวงอะไรง่ายขึ้น
ครับ
เออเอาก็ขอให้ อ้วนนุ้งหนิงมีชีวิตที่ยืนยาวเป็นอมตะ นะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ให้หายวันหายขึ้นให้อยู่ดีไม่แห้ง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคร
สัาธุสวัสดีครับ
บ